กินหยัง เวลากินหยังข้าวเปียกเด้อ
คิปเปอร์
ข้าวเปียก
เปียก
เออแซ่บ
เจ็บ
มาเด้อ
เด้อ
ข้าวเช้า
เต้า
กินจด จดได้ไหม เล่นเล่นเล่นบายเลยเฮ้ย น่า แซ่บๆเด้อ
แซ่บเออ
สดบัดนี้ อ้าม เอ้ากินดีๆ กิน ตกได้ให้นางดีๆลูก
กับแมงดามีครับ <laughs> มิ้น เดี๋ยว
เฮ็ดดีๆนะกูว่า สิตกตั้งนี่นะ เอาเช็ดเช็ดปากปากเปื้อนบ่เช็ดนะ เอาเช็ดสูเช็ดเอา เช็ดเช็ดปาก เออเช็ดเออ กินเต้าบัดนี้ป้าไว้เดี๋ยวสุดป้าไว้เออขอบใจ กินสด อืม ทรงผมเท่เลยจ้าวันนี้เนี่ย
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม สด
อืมแซ่บบ่
อืม แซ่บบ่
อืมอืมอืม
กินแล้วเดี๋ยว นี่นี่นี่ทานนี่นี่นี่
นี่จ้า
แซ่บบ่นี่ แซ่บบ่นี่
แซ่บบ่แม่
เออ แซ่บเลยกินได้หลาย
กิน
เออ
ทางบ่
เออหลายๆอืม ยังไงไม่ไหว
ข้าอยู่นี่ เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อินทิราช
กิน
ชาวบ้านลือกันว่า
เจ้
กำลังจะเข้าพิธีนาค
อืมไหน
อย่างนั้นหรือ
ใช่ เจ้ามาก็ดีเลย จะได้ เข้าร่วมงานนาคเลี้ยงของข้ากับท่านอนันตชัย เจ้ายังไม่เคยเจอเขา เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปรู้จักเขา
อืม มัน
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
แตก
อืมแก็บ เอาเฮ็ดมันสิเปื้อนนะ เฮ็ดดีๆเช็ดเช็ดปากเช็ดปาก เอาเช็ดปากเอาตัวนี้เช็ดปาก ตัวนั้นป้าไว้ก่อนเอาตัวนี้ เช็ดอืม อืมบาดลงอย่างนี้ เออ เช็ดต่อเออ อิ่มแล้ว อืม บ๊ายบายชบหมู
กินดีๆเอื้อ
ข้าขอโทษ
อีเดียด